สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money พี เอ็น ฮะ เรามาในของตัวแอปพลิเคชันที่หาเงินฟรีเข้าในของ True Money Wallet นะครับ ก็จะเป็นในของตัวแอป Tapcoin ตัวแอปนี้ผมได้ทำการถอนเงินไปละนะฮะ แต่ว่าตอนที่ผมทำการถอนเงินในของตัวแอป Tapcoin เนี่ย คือ คลิปวิดีโอนะฮะ มันหายไปนะฮะ ผมก็เลยมาทำการอัพใหม่นะฮะ เดี๋ยวเรามาทำกันดูนะครับว่าจำนวนที่ผมถอนเงินนะครับเป็นวันที่เท่าไหร่นะ ก็คือตามที่ผมบอกไว้เลยว่าคลิปที่ผมทำการอัพไปตอนผมถอนเงินต่างๆนะมันหายไปนะฮะเนื่องจากว่าข้อมูลเหมือนมันสูญหายนะ ก็เลยลบคลิปนี้คลิปตรงนั้นทิ้งไปนะฮะก็เลยมาทำการอัพใหม่นะครับ มาตรงที่การถอนเงินนะมาตรงที่บันทึกอ่า มากันเลยนี่ การที่ผมถอนไปนะครับก็คือถอน เจ็ดสิบห้า บาทเนาะ ในของวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม นะ อ่าวันที่อ่าเดือน เจ็ด นะครับ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสอง นาที ก็ถอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในของตัวแอปนี้ถือว่ามันจ่ายนะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูในของ True Money Wallet กันก่อนที่จะพาทุกคนไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในของเมนูในการหาเหรียญ ทำงานแบบเข้าๆกันก่อนนะครับ ในของตัวแอป Tapcoin นี้นะฮะ จริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ อ่ะอย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเราจะทำการเชิญเพื่อนเมนูเชิญเพื่อนของทุกคนจะอยู่ตรงนี้ นี่เลยนะฮะทำการกดเข้ามาได้เลยนะฮะ กดเข้ามา นี่ ก็จะมีในของเมนูในการเชิญเพื่อน นี่เชิญทันทีนะครับทำการกดเข้าไปได้เลยให้ทุกคนทำการกดเข้าไป แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับ พอเราทำการกดคัดลอกลิงก์แล้วเอาให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะครับ เราอย่าลืมนะครับ เอารหัสแนะนำหรือว่า โค้ดหรือว่ารหัสเชิญของเราเนี่ยให้เพื่อนไปใส่ด้วยนะครับคัดลอกไปได้เลยนะ ทำการคัดลอกเสร็จแล้วนะ ให้เพื่อนทำการมาตรงที่หน้าของฉันนะครับ แล้วให้เพื่อนกดไปตรงที่กรอกรหัสเชิญทำการกดเข้าไปก็จะมีช่องในการใส่รหัสเชิญก็ให้เพื่อนทำการใส่เข้าไปนะ แต่อันไหนที่เราใส่ไปแล้วมันก็จะขึ้นตามที่ผม ติ๊กเอาไว้ให้ทุกคนดูเลยนะครับ ส่วนเมนูในการหาเหรียญอื่นๆก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะ ตรงนี้ก็จะเป็นของกิจกรรมและ ล็อกอินต่างๆนะฮะ ล็อกอินเช็คอินนะครับ ส่วนเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูในการเล่นเกมต่างๆ กดไปเล่นได้ทุกเกมเลยนะครับ มันก็จะมีจำนวนจำกัดว่าวันนึงได้เล่น แปด ครั้ง สิบ ครั้ง ห้า ครั้ง หก ครั้งบ้างนะฮะ ส่วนในของหน้าหลักนี้นะครับ ก็เป็นหน้าในการโหลดแอปพลิเคชันโหลดเกมต่างๆ ที่เราจะได้รับเหรียญมาและการหมุน วงล้อหรือว่าหมุน spin นะใส่โค้ดและเล่นเกม แล้วก็ทำการโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ส่วนในการโหลดแอปต่างๆ นี้มันก็ มีเงื่อนไขของมันกันอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะกดให้ทุกคนดูนะฮะว่า ยังไงกันบ้างนะฮะ อย่างเช่นว่าผมจะทำการโหลดในของตัวแอปนี้นะครับ ก็ทำการกดเข้าไปได้เลยนะ กดเข้าไปนะฮะ ก็จะขึ้นมาในของหน้าต่างนะครับปื๊ดนะฮะประมาณนี้เลย และให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้างเราต้องทำเงื่อนไขให้ผ่านด้วยนะฮะเงื่อนไขของเขาก็คือนี่ครับ ข้อที่หนึ่งนะครับโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store นี่ข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่ข้อที่ห้าข้อที่หกนะครับ ปุ๊บนะแล้วก็ไปเรื่อยๆนะเรื่อยๆแล้วก็จะมีในของกติกาของเขาด้วยว่าเราจะได้รับเหรียญยังไงกันบ้างนะฮะก็จะอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าเหมาะสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์ครั้งแรกเท่านั้นก็คือเราทำการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งแอปนี้เป็นครั้งแรกลงในเครื่องมือถือนะครับ ส่วนของอันที่สองก็คือเราจะได้รับเหรียญภายใน หนึ่งวันนะฮะ สาม สามสิบชั่วโมงนะฮะเราก็จะได้รับเหรียญเข้าไปทั้งหมดนี้เลยนะครับถ้าเราทำครบนะฮะ มีเพียงแค่นี้เลยนะฮะเงื่อนไขของแต่ละแอปก็จะไม่เหมือนกันด้วยเนาะ นี่เลยฮะในของตัวแอปนี้ก็ทำงานคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับส่วนหลักๆก็จะเป็นการเชิญเพื่อนมากกว่านะที่จะได้รับเหรียญเยอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในของ True Money Wallet กันเลยนะครับที่ผมได้รับเงินมาเจ็ดสิบห้าบาทที่ผมถอดไปนะฮะ เข้ามาในของ True Money Wallet แล้วนะครับจำนวนนี้ก็จะเป็นจำนวนที่ผมได้รับมาในของเจ็ดสิบห้าบาท นี่เลยนะฮะเห็นไหมก็ผมได้รับมาในของวันที่ยี่สิบสามนะฮะ นี่เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาที ก็ถือว่าได้รับตามที่ผม ทำให้ทุกคนดูเลยเมื่อกี้วันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะฮะก็จะรอประมาณนิดนึงนะไม่ได้นานอะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะ แต่ถ้าเราถอนเราต้องรอประมาณถึง หนึ่งถึงสาม วันเลยนะ แต่ผมถอนแล้วผมรอประมาณไม่เกินห้านาทีผมได้รับมาแล้วเจ็ดสิบห้าบาทนะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นยอดที่เราได้รับมา ง่ายๆเพียงแค่นี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวส่วนของขั้นตอนในการถอนวิธีในการสมัครต่างๆนะที่ใครไม่เคยเข้าใจเท่าไหร่นะก็ไปดูกันได้เนาะก็จะมีงงกันบ้างเรื่องในการถอนนะครับก็ไปดูในของวิธีในการถอนได้สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะ ต่อไปนะครับเราจะมาทำการสร้างอังเปาให้ทุกคนด้วยนะครับ ก็จะมาทำการแจกอังเปาด้วยส่วนการแจกอังเปานี้นะครับผมจะแจกให้นะครับคนที่มาคอมเมนต์ คอมเมนต์แรกอะใครก็ได้ที่คอมเมนต์มานะฮะสักหนึ่งคอมเมนต์นะครับผมก็จะเอาลิงก์อังเปาตรงนั้นอะ ทิ้งตรงคอมเมนต์ของคนคนนั้นนะครับถ้า อ่าอันนี้แล้วแต่นะว่าคอมเมนต์เนี่ยของใครนะฮะที่จะได้อันนี้คือผมสุ่มนะฮะผมจะเลือกเอานะ ทิ้งปุ๊บก็ลองหาดูนะลองหาคอมเมนต์ดูนะครับเผื่อจะมีลิงก์อังเปาให้ทุกคนกดด้วยนะครับนะ โอเคเรามาทำการสร้างอังเปากันเลยนะฮะ นี่เลยกดไปที่ซองของขวัญนะครับ ก็ให้ทุกคนคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคอมเมนต์ถ้าไม่คอมเมนต์ก็อาจจะไม่มีการแจกอั่งเปานะผมจะแจกอั่งเปานะฮะถ้าใครคอมเมนต์มาปุ๊บผมก็จะตอบกลับแล้วก็ส่งลิงก์อั่งเปา ถ้าใครเข้ามาแล้วนะฮะใครเข้ามาทีหลังก็หาดูว่าคอมเมนต์ไหนอะฮะมีลิงก์อั่งเปานะฮะก็กดจากคอมเมนต์นั้นแล้วก็ มารับอั่งเปาได้เลยนะฮะ จำนวนที่ผมให้ก็เท่ากันเนาะ จำนวนซองคนนะครับ ตรงนี้คนละหนึ่งเหรอ ยี่สิบ สิบห้า อ่ะสิบห้าคนละกันนะฮะสิบห้าคน สิบห้าคนเนาะ กดเข้ามาเลยนะฮะ อืมกดสร้างเข้าไปได้เลยนะ แล้วก็ทำการกดไปตรงที่ยืนยัน แล้วก็เข้าลอลิงก์เป็นที่เรียบร้อยครับนี่เลย ก็ มันร่วมสนุกกันได้นะครับ <laughs> ลองคอมเมนต์มานะฮะโอเคนะ ก็ลองหานะผมจะทิ้งเอาไว้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับลองหาดูว่า ใครนะครับที่จะได้ลิงก์ไปถ้าได้ลิงก์ก็ลองหาดูว่าใครได้นะก็ไปกดคลิปดูและกดลิงก์เข้ามาได้เลย วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะใครที่สนใจหาเงินจากในของตัวแอปพลิเคชันที่ผม ถอนเงินนี้ก็มาทำด้วยกันได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money Page ด้วยละกันบ๊ายบายไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับ